อ๋อ ตัวตัวนี้เชื่องนะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนมันเจ็บเว้ย
มันเป็นอะไรเจ็บวะ
อากาศหนาวอะ
หนาว มึงไปหาเสื้ออะไรมันใส่หนาว
มันอกหักจากคนรัก
อกหักจากคนรัก
อกหักจากกระเทยเหี้ย
คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีแนะนำให้เพื่อนมานั่งดูด้วยอายุจะได้ครบ เด็กและสตรีมีครรภ์แนะนำให้เกาสัตว์ที่เห็นในคลิปนี้ไม่ได้ถูกทำร้ายแต่อย่างใด โปรดใช้จักรยานในการรับชม ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ
เราจะมาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์ก็มีนี่ ใบไม้ มีกรรไกร มีไม้จิ้มฟัน แล้วก็มีข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแรกมันก็เอาใบไม้ มาม้วนแบบนี้ ให้มันเป็นทรงกลวยแบบนี้ อืม อืมทรงกลวยแบบนี้แล้วก็ ใช้ ไม้จิ้มฟันกัดมัน ให้มันอยู่ทรงครับ อืม โอ้ย ก็ใช้กรรไกรตัดหน่อย เพื่อความสวยงาม มันก็จะได้แบบนี้ ง่ายๆครับไม่ยาก แล้วก็ใช้ข้าวเหนียว ปั้น ใส่ไว้ตรงกลางครับ แน่นๆหน่อย อืม อืม แล้วก็ใช้ไม้ อันนี้หักนิดเดียวพอ แทงระหว่าง ใบไม้กับข้าวเหนียวครับ ให้มันติดกัน นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม นี่ นี่เสร็จหนึ่งอัน ผมมีใบไม้อยู่ สี่ใบ อันนี้เสร็จเป็นหนึ่งอันแล้ว เหลืออีกสามใบ ครบแล้ว โอ้ยเหี้ยกอกยา
กอกยา เป็นไรครับเนี่ย
นี่มันคือท่าสูตรเลยไหมกูเห็นคนเวลาอาบน้ำไก่เนี่ยทำไมต้องนั่งท่านี้วะ นั่งท่าคาสมาธิได้ไหมหรือว่านั่งท่าเบญจางคประดิษฐ์ได้ไหมไม่ได้
นั่นน่ะที่ไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บด้วยนะครับ
ฮะ รู้แล้วเดี๋ยวกูเก็บเอง
เออ คุณเป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยเลยคุณเนี่ย ต้องด่าออกสื่อ เป็นอะไรเกนโต
มึงรู้จักกูมาได้กี่ปีแล้วไอ้เหนียว กูเนี่ยเก็บมาเลี้ยง
กูรู้จักแต่พ่อของบวชอะเฟมดูเถอะว่าหมาบ้านเขาอะเลี้ยงแบบนี้อะนะ
อ่า อืม
คนแล้วมันเหี้ย ยิบยิบ
หยิบเองไอ้สัตว์กูงอนแล้วกูหยิบเองกูจะแกล้งไก่มึงแล้ว ก็อุปกรณ์เราเสร็จแล้วครับเดี๋ยว หาไก่ผู้โชคร้ายก่อน
โน่นโน่นไปแกล้งข้างนอกเลย
อะไร
แกล้งข้างนอกเลย
ไม่กูแกล้งไก่ข้างในนี่ไม่ได้
ตรงนี้ฟาดแล้ว
โอ้โห
เออขอร้องนะดูดิเนี่ยผมเนี่ยก็ฟาดแล้วเนี่ยยังจะเหยียบเนี่ย
นี่ผมเหรอ
เออ
กูดูฟอสซิล พี่แข่งซะแข่งไก่ตัวไหนวะไก่มึงก็อิ่มหมดแล้วเมื่อกี้มึงให้อาหารมันนะ จริงๆมันต้องปล่อยมันหิวสักเดือนหนึ่ง
นี่แหละครับคนมันไม่มีจิตวิญญาณในในในการเลี้ยงไก่มันก็ไม่รู้หรอกว่า
อือหือ โอเคเราไปแกล้งไก่ดีกันดีกว่า
แกงข้างนอกมีดิ
นะ
นี่ตรงกลางเนี่ย
มันหลับอยู่เปล่าเนี่ย
นั่นนะพวกที่นอนหนอนนะมึงเห็นไหม
มันจะกินปะวะ
ไม่กินหรอก
อันแรกครับ มันวิ่งหนีเว้ย เอ้ยวิ่งหนีจริงด้วย อ่ะ ลองดูดิมาไหม เออมันเห็นแล้วเว้ยมาเว้ยมาเว้ย อ่ะถอยหนีก็ได้ ขอให้ภาพดีๆสักช็อตหนึ่งเถอะมึงทะลุ
มึงจะถ่ายเนี่ยตอนนี้คือตอนทำฐานนุ่มส้มเนี่ยมึงถ่ายตอนนี้ดีกว่าเนี่ย
เมื่อกี้กูไปถ่ายแล้วมึงไล่กูออกมามึงจำไม่ได้เหรอ
นั่นรายการนั่งคุยกันเนี่ยมึงไปเล่นเชี่ยแล้วคือไก่มันไม่
เออ
มันกินข้าวแล้วมันไม่กินแล้วมึงเชื่อกูดิแล้วแล้วดูดิไปนั่งถามนักเรียนน่ะ
สี่
ไม่ชิบหายเปลืองทรัพยากรธรรมชาติอ่ะดูดิบอกว่าผมฟาดแล้วคุณยังจะเหยียบอีก
แล้วมึงจะให้กูถอดรองเท้าเดินมายังไงมึงต้องใส่รองเท้าเข้ามาเลย
กูห้าม อ่ะดูดิ
อ่ะอ่ะอ่ะคุยอ่ะคุยดิอ่ะมึงมีอะไรคุยคุยกูอ่ะคุยสัตว์ มีทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงทำอะไร
นี่ นี่นี่อารมณ์นี่มึงมึง
กูลมไม่ดีเหี้ยงุนงิดไก่มึง
เออมึง มึงวิบอะไรเนี่ย
เหี้ยไก่มึงไม่กินมึงให้อาหารมันกินก่อนไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไก่กูมันคือไก่ได้รับการเรียนหนังสือไง
อือหือ
นี่จบป.ตรีกันทุกตัว
อืมปอตี
เออ
แต่ว่าทำงานอิสระอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่คุณพูดเพราะๆดิ ผมเป็นครูนะ
มึงจำต้นคลิปได้ไหมมึงคนพูดไม่พอเลยไอ้สัตว์
อะไร เอานี่มึงมึงมึงเอาคืน
เออ
โอ้
แหมให้เราคุยกันมึงจะให้มึงกับกูพูดขุนพูดครับอะไรเงี้ยเหรอนี่แหละเราเลี้ยวคลิป
เราเราออกสื่อ
คลิปเราเป็นช่องเลี้ยว
นี่แหละยอดไลค์นี่กระนำ
อืมเนี่ยมันจะโดน
เพราะเพราะเขาไลฟ์เสร็จหนึ่งทีเนี่ยเขาก็ซ้ำต่อที
อ่ามันจะโดนแบนก็เพราะอย่างนี้แหละ
ดูดิ
พวกมึงพูดไม่พอกัน
นี่มึงลงทุนซื้อข้าวเหนียวมาเลยนะ
ห้าบาทไม่เป็นไรแล้ว
โอ้โห ทีหลังเอาเป็นก้อนมาดิเอาเป็นก้อนมาเลยอะ
หมี
เออ
กูซื้อมาห้าบาทถุงนึง
นั่นแหละเดี๋ยวเลือดได้ให้ไก่กิน
ร้านเอ้ยร้านปะร้านปะฝาที่แรกกูคิดว่าไอ้เหี้ยเดียว
แต่ว่าเดี๋ยวต้องให้กินตอนเย็นๆนะตอนนี้ไม่ไม่กินแล้ว
อ่า นี่กูต้องมาบ้านมึงตอนเย็นอีก
ไม่รับแล้ว <laughs> ปิด
เหี้ย
เกลียดรายการนี้ บอกตรง
อันนี้มึงทำอะไรเนี่ยมึงบอกคนดูเลยดิ
กินข้าวมั้ง
อืม
เออ
เหตุแทนที่จะได้มีสาระบ้าง
เฮ้ย
สรุป
อันนี้เราคือเราไง
ไร้สาระหมดเรื่อง
เราคือเราไงเราก็รู้ว่าเราจะต้องแบบไหนไง
อ๋อ ลองดู อ๋อ
ไก่ผมคิดในใจอะไรของมึง
เงียบไอ้เหี้ยมันนอนดูตาแป๋วแล้ว
มึงต้องเข้าใจไก่กูมัน ฝึกหมาให้ไม่ ไม่ตื่นกันหน้ามากเลย ไก่นักรบอ่ะ
ไก่นักรบ ไอ้ไก่มึงเข้านอนหมดแล้ววะ
เออ เกลียดไงกินเสร็จนอนเลย
ไอ้ไก่มึงแม่งอยู่เป็น
กินเสร็จนอนเลย
นี่มันต้องไอ้นี่ โอ้โหนี่ติดติดดูดิ
ฉลาด
ไอ้เหี้ยไก่อะไรวะ
เรียนหนังสือ
มึงจะฉลาดแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
เรียนหนังสือ
คนอื่นเขาทำกินเอากินเอา
อ๋อนี่ของไม้จิ้มฝันนี่กูนึกว่าแค่แค่ฝันเปล่าคิดเอานี่
ใช่
ไม่ได้ว่าอะไรหรอกทิ้งด้วยนะดูดิ
ทิ้งดิกูทิ้งอยู่แล้ว กูไม่ใช่มึงนะ ลองดู มันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละที่กินนะ อ่าเงียบกิ๊บ ที่กูจะได้คลิปดีๆไหมวะ เฮ้ยมึงไม่กินหน่อยเลยเฮ้ย เอามึงก็ได้ อ่าไอ้เหี้ยเดินผ่านเฉย อ่ะ ช่วยหน่อยเถอะ ขอร้องแหละ เดินผ่านเฉย พวกมันต้องมีสักตัวนึงอะหลงมากินกู แล้วถ้าไก่แล้วถ้าไก่ในเราเนี่ยไอ้ไก่ใน
ไม่ไม่ไก่นี่ไม่ได้
ทำไม
เล่นก็เล่นพวกข้างนอก
อ๋อ ห่วงอีก ไอ้ไก่มึงแม่ง ทีหลังมึงต้องเตรียมให้กูก่อนนะบอกว่าเดี๋ยวจะมีรายการมาถ่ายทำ
โอ้โห
ตัวนี้ก็ได้
พูดภาษาไกลด้วย
ไม่แดกมึงดูไก่มึงนะเฮ้ย
ก่อน
อันนั้น
ฉลาดดู
เขาต้องจิกกันแรงๆไอ้นี่นี่จิกนิดเดียว
ถูกฝึกมาอย่างดี
อือหือ
ดูเลย
รู้มากนะไก่มึง
พอจิกทิ้งไม่ขึ้นก็พอแล้ว
<laughs>
ไม่เขี่ยเลยโอ้ถูกฝึกมาอย่างดีไกลผม
จิกใบไม้
น้อง
ไม่ว่ากูเบื่อแล้วมึงไทยเอ้ยอาบแต่น้ำไก่น่าเบื่อ แกล้งไก่กูดีกว่า
คือรายการไก่ชนนี่เขาถึงจะต้องไก่อันนี้เลยอยากแกล้งไก่อะ
<laughs>